ครั้งนั้นมารดาของทารกนั้นคือนายภัตตภัตติกะนะเรื่องก็คล้ายๆกับนาย บัณฑิตสามเณรนั่นแหละแต่บัณฑิตสามเณรนั้นเขากระทำการถวายภัตตาหารแก่พระพุทธเจ้าใช่ไหมแต่อันนี้ถวายภัตตาหารแก่นายพระปัจเจกพุทธเจ้า ได้ตั้งครรภ์นะโดยล่วงไปทารกนั่นแหละก็ ตั้งครรภ์มารดาของทารกนั้นได้บริหารนั้นตลอด 2-3 วันก็เกิดแพ้ท้องว่าโอ๋หนอเราถวายโภชนะมีรสร้อย นะก็อยากจะถวายทานคือเด็กคนมีบุญมาเกิดนะโยม มันจะมีความที่แพ้ท้องที่ไม่เหมือนคนอื่นนะอยากถวายทานอย่างเงี้ย ฉะนั้นมารดาก็รู้อาการอย่างนั้นแล้วก็นิมนต์พระ สารีบุตรพร้อมกับภิกษุทั้งหมด500รูปนุ่งห่มผ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ให้เขามา ถวายภัตตาหารต่างๆและตัวเองก็เป็นผู้ที่นุ่งห่มเหมือนสมณะเหมือนกันนะมารดาเขาว่า แล้วถวายของที่ให้แก่พระสมณะคือพระสารีบุตรแล้วตัวเองก็นั่งท้ายอาสนะสุดท้ายเหมือนกัน พึงบริโภคภัตที่เหลือของภิกษุผู้เป็นเดรนั้น หมายถึงว่าเขานั่งถวายรับทานแล้วก็นั่งต่อแถวจากพระภิกษุเหมือนกันดังนั้นแล้วทำการความคิดอย่างนี้ว่าบรรเทาความแพ้ท้องแล้วนางแม้ในการมงคลอื่นๆมีการถวายทานคลอดบุตรแล้ว จึงในวันตั้งชื่อเรียนพระเถระว่าจงให้สิกขาบทแก่ลูกชายของฉันเถิด ท่านผู้เจริญพระเถระถามว่าเด็กนั้นชื่ออะไรเมื่อมารดาของเด็กนั้นกล่าวว่าท่านผู้เจริญจำเดิมแต่ลูกชายของฉันถือปฏิสนธิ ขึ้นชื่อว่าทุกข์ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในเรือนของฉันนะ นั่นคนที่มีบุญเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยโยม มันก็จะมีเกิดความสุขความสบายใจ ไม่เคยเกิดความทุกข์ขึ้นเลย ฉะนั้นแล้วคำว่าสุขกุมารนั่นแหละจึงจักเป็นชื่อของเด็กนั้น จึงถือเอาคำนั้นแล มาเป็นชื่อของเด็กนั้นให้สิกขาบทแล้วด้วยนะในวันที่เขาเกิดแล้ว นะ ฉะนั้นถ้าเกิดบันไดเด็กนั้นมีอัธยาศัยในการออกบวช มารดาก็จักไม่ทำลายอัธยาศัยของลูกเรานะ อันนี้ก็เป็นความคล้ายๆกันกับบัณฑิตสามเณรนะที่เกิดออกมาแล้วก็มารดาก็ให้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาฉันในเรือนแล้วก็ถวายทาน แล้วก็ ให้เด็กนั้นบวชตั้งแต่อายุเขา7 ขวบ ฝ่ายกุมารนะเมื่อมีอายุ7 ขวบก็พูดว่าคุณแม่ผมอยากออกบวชนะคนที่มีอัธยาศัยมาในภพสุดท้ายก็จะเป็นอย่างเนี้ย เวลาถึงเวลาแล้วก็อยากจะบวช ก็เลยให้นิมนต์พระสารีบุตรมาในเรือน ให้ประชุมญาติในเวลาที่ลูกฉันยังเป็นคฤหัสถ์นะพวกเราจะทำกิจที่สมควรในวันนี้เนี่ยแหละนะจึงแต่งตัวลูกชายไปสู่วิหาร ด้วยสิริโสภาคอันใหญ่แล้วมอบถวายแก่พระเถระ พระเถระก็เป็นอุปัชฌาย์ของสามเณรทั้งหมดหลายรูปเลยนะบัณฑิตสามเณรก็ดีเรวตะสามเณรก็ดี นะ ฝ่ายพระเถระกล่าวกับสุขะนั้นว่าพ่อธรรมดาบรรพชาทำได้ยากนะ เรื่องคล้ายๆกันกับบัณฑิตสามเณรเวลาอยากได้ของร้อนก็ได้ของเย็นเวลาอยากได้ของเย็นก็ดันได้ของร้อนอย่างนี้เป็นต้น นะ เขาก็ไม่มี ความคิดอย่างอื่นก็ บอกว่าเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับเขาในการที่เขาจะออกบวชนะ สามเณรนั้นทีนี้ในระหว่างที่บวชแล้วนะ ในระหว่างที่บวชแล้วหลังจากที่เณร ไม่ได้ออกไปบิณฑบาต ก็คือเณรที่บวชใหม่นะเมื่อยังนุ่งผ้ายังไม่เป็นอย่างที่อาจารย์ก้องท่านบอกเมื่อวานนะก็ ต้องให้อยู่ในวัดก่อนจนกระทั่งเณรนุ่งผ้าเป็นแล้วถึงจะให้ออกจากวัดได้ ความก็เหมือนกันอย่างที่ในบัณฑิตสามเณรนะละเมื่อวานใครฟังอยู่ก็คงจะเข้าใจว่าในเวลาที่พระสารีบุตรออกเที่ยวไปบิณฑบาตสามเณรก็เดินติดตามข้างหลัง ครั้นแล้ว นะก็บอกว่า เขาอยากฉันภัตตาหารที่มีโภชนะตั้ง100นะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่าน สามารถที่ทำอาหารนำอาหารนั้นมาได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้นั้นก็จะ ได้ในบุญของข้าพเจ้านะ ครั้นนั้นพระเถระให้ลูกกุญแจสามเณรนั้นแล้วอันนี้หลังจากที่ สามเณรนั้นติดตามแล้วก็ไปเจอลำเหมืองใช่ไหมอันนี้จะเล่าข้ามไปนิดหนึ่งเดินติดตามพระสารีบุตรแล้วไปเจอลำเหมืองที่เขาไถน้ำเข้านา ดังนั้นการที่น้ำมันไม่มีเจตนาเนี่ยมันยังทำให้ไถน้ำเป็นเส้นตรงเข้านาได้ฉันใด สามเณรก็ทำไว้ในใจไว้แล้วว่า เมื่อน้ำไม่มีเจตนายังทำน้ำให้เป็นเส้นตรงได้เลยนั้นเราเป็นคนทำไมทำไม่ได้ ก็ต่อไปก็เหมือนกันอะไรนะเดินไปอีกหน่อยนึงก็เจอช่างดัดศรคือลูกศรคือลูกธนูนั่นแหละ นะเพราะนั้นคนที่จะทำลูกธนูก็ต้องดัดศรให้มันตรงนะที่ไหนมันคดก็ทำให้มันตรง เมื่อทำให้ตรงเนี่ยก็ทำให้สมความปรารถนาของความเป็นลูกศรนั่นแหละ เมื่อเดินไปหน่อยนึงก็เห็นเขาถาก ล้อเกวียนมีดุมมีเพลาเป็นต้น อันนี้ก็เหมือนกันที่อย่างที่กล่าวไปแล้วนะ ล้อเกวียนมันไม่มีเจตนาไม้พวกนั้นก็โดนเขาถากจนกระทั่งมันสมบูรณ์เป็นล้อเกวียนได้ฉันใด ต่อมาก็สามเณรนั้นก็ ถือเอาบาตรจีวรให้พระสารีบุตร นำไปก่อนตัวเองจะกลับเข้าบ้าน สามเณรนั้นไปวิหารแล้วก็เปิดห้องพระเถระเข้าไปแล้วปิดประตู นั่งฌานอยู่นั่งอย่างอยู่ในญาณของตน ด้วยเดชของคุณก็เหมือนกับที่กล่าวไว้แล้วท้าวสักกะก็เห็นว่าสามเณรนี้จะบรรลุธรรม ก็เลยพากันมาอารักขาสามเณร พากันให้ชาวจตุโลกบาลทั้งหลายไปไล่เสียงนก ว่าเสียงนกที่มันเกิดในวิหารมันรบกวนสมาธิ แล้วก็ให้ จันทะกับ เทวดาผู้รักษาพระจันทร์กับ สุริยะมาดึงพระอาทิตย์ไว้ไม่ให้เวลาเที่ยงวันมันเกิดขึ้น ในระหว่างที่ สุขสามเณรนั่งรอพระทหารอยู่ นะพระสารีบุตรก็เข้าไปในบ้านเพื่อจะไปรับภัตตาหารอย่างที่สามเณรเขาต้องการว่าเขาอยาก ฉันโภชนะที่มีอาหาร100 ชนิดนะขอให้พระเถระนำมาให้เถิด ในระหว่างนั้น ก็ ชาวบ้านทั้งหลายก็เจอพระเถระพอดีเลยแล้วก็นิมนต์ให้พระเถระนั้นนั่งฉันในเรือน แล้วก็ยังแถมโภชนะที่ฝากมากับพระเถระเพื่อพระ ที่ท่านอยู่ในวัดอีกบาทหนึ่ง นั้นคราวต่อมา ครั้นเมื่อพุทธเจ้าเสด็จ อยู่ที่พระทันตกุฎีทรงทราบว่าวันนี้สุขสามเณรจะบรรลุธรรมแต่ว่าเมื่อพระสารีบุตรเข้าบ้านเร็วเกินไปก็จะทำให้ สุขสามเณรนี้ไม่บรรลุ มรรคผลที่เหลือ คือสามเณรทำเป็นพระอนาคามีและได้ผลสมาบัติด้วย หลังจากที่พุทธเจ้าทรงรู้อย่างนี้แล้วก็ทรงมาดักอยู่ที่ซุ้มประตู นะก็ถามปัญหาธรรมกับพระสารีบุตร4ข้อ นะพระสารีบุตรก็ขยาย แก้คำถามนั้น หลังจากนั้นแล้ว พระอาทิตย์ก็เคลื่อนไปความข้อความนี้ก็เหมือนกับบัณฑิตสามเณรที่กล่าวไว้แล้วเมื่อวานนะ ภิกษุทั้งหลายก็ปรากฏว่าวันนี้มันทำไมกาลเย็นปรากฏ สามเณรเพิ่งทำภัตกิจเสร็จเดี๋ยวนี้เอง ทำไมหนอวันนี้เวลาเช้าจึงมากเวลาเย็นจึงน้อย พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้เธอทั้งหลายประชุมกันด้วยเรื่องอะไรหนอเมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าพระเจ้าข้าวันนี้เวลาเช้ามากเวลาเย็นน้อยพระสามเณรเพิ่งฉันภัตเสร็จเดี๋ยวนี้เองก็แล เป็นไฉนพระอาทิตย์จึงปรากฏคล้อยเคลื่อนท่ามกลางฟ้าไป พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายในเวลาทำสมณธรรมของผู้มีบุญทั้งหลายนะท่านคนที่มีบุญทั้งหลายนะอะไรที่ทำได้ยากๆก็เป็นเรื่องง่ายเลยนะ แม้กระทั่งพระท้าวสักกะก็ยังมารักษา สายยูนะพระพุทธเจ้าก็มาดักทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ย่อมเป็นอย่างเช่นนั้นแลก็ในวันนี้ท้าวมหาราชสี่ยึดเอาอารักขาไว้โดยรอบพระจันทร์และพระอาทิตย์ ได้ยึดเอาวิมานหยุดอยู่ท้าวสักกะทรงยึดอารักขาสายที่สายอยู่ถึงเราก็คอยรักษาอารักขาอยู่ที่ซุ้มประตูวันนี้สุขสามเณรเห็นคนไขน้ำเข้าเหมืองช่างสอนดัดสอนให้ตรงช่างถากสัมภาระทั้งหลายมีล้อเป็นต้นฝึกตนบรรลุพระอรหันต์แล้วดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า อันคนไขน้ำทั้งหลายย่อมไขน้ำ ช่างสอนทั้งหลายย่อมดัดลูกศรช่างถากทั้งหลายย่อมถากไม้ผู้สอนง่ายทั้งหลายย่อมฝึกตนนะอันนี้ก็เป็น พุทธพจน์ที่ตรัสไว้สุดท้ายสำหรับ สุขสามเณรหลังจากที่ได้ฉันภัตตาหารเรียบร้อยแล้วนั่งวิปัสสนาเจริญวิปัสสนาแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็จบลงเพียงแต่เท่านี้นะโยม ก็ขอความสุขความเจริญความงอกงามในธรรม ขอ เก็บผลใดที่ท่านได้ปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขอปัญญาสัมมาทิฏฐิจงเกิดมีแก่ท่านขอให้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยการไม่เนิ่นช้าทุกคนทุกท่านเทอญ กรวดน้ำเลยเนาะ ขอโอกาสนะครับยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัจฉิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ภิติโย วิวาจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ โยมกราบพระสงฆ์อีก3 ครั้งกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสามโยมเก็บอาสนะที่นั่งของตัวเองด้วยเนาะเดี๋ยวพระจะบิณฑบาต